สวัสดีครับ Jeed DIY วันนี้เรามาต่อปลั๊กพ่วงกันนะครับ คือปลั๊กที่เราจะต่อไปใช้งาน นอกจากปลั๊กหลักที่สายไฟที่เราไม่มีนะฮะ วิดีโอนี้ จะทำขึ้นเพื่อให้สำหรับคนที่ยังต่อปลั๊กพ่วงไม่เป็นนะครับ คนที่ต่อเป็นแล้ว ก็ข้ามวิดีโอนี้ไปเลยนะครับ วิดีโอนี้ปลั๊กพ่วงที่ผมได้มาเนี่ยหรือปลั๊กแยกนะฮะที่เราจะไปต่อใช้งานเนี่ยมันเป็นรุ่นที่มีเบรกเกอร์นะครับ อยู่ในตัวด้วย ซึ่งหลักการทำงานก็เหมือนอเป็นสวิตช์ตัดไฟเวลาเราเกิดไฟช็อตนะฮะหมายถึงว่าเราทำสองขั้วเนี้ยนะฮะมันช็อตกันปุ๊บตัวนี้ก็เป็นการตัด โดยที่แทนที่จะไปตัดที่เบรกเกอร์ที่อยู่ในบ้านนะครับ ก็จะตัดที่ตัวนี้เลย ก็ วิธีการทำไม่ได้ยุ่งยากครับ แต่ คนที่ไม่เป็นก็อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ผมจะพยายามทำให้มันดูง่ายนะครับ ก็ยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับส่วน เบรกเกอร์อันนี้นะฮะที่ผมได้มาเนี่ยผมได้ซื้อมาจากร้าน แถวๆบ้านหม้อนะครับ ในแอป Shopee หรือ Lazada หรือ ร้านอมรนะครับ ก็มีมีขายนะครับตัวนี้นะฮะ ซึ่งราคาก็ประมาณสักสามร้อยขึ้นนะครับ ขึ้นอยู่กับ ว่าท่านจะหาซื้อที่ไหนได้นะครับ ว่ามันถูกหรือมันจะแพง มันมีทั้งรุ่น แบบ อันเดียวนะครับ แล้วก็สองอันแล้วก็ หกมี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 หลายมีให้เลือกหลายอย่างนะครับ แล้วแต่ท่านจะเอาไป ใช้งานอะไรบ้างนะครับ งานมันจะดูแบบ เขาเรียกอะไรเหมือนงานสมบุกสมบันนะครับ คืองานลุยนิดนึง ใครที่พวกชอบแคมปิ้งหรือว่าอะไรพวกนี้นะฮะ ก็เอาแบบนี้ไป ต่อ มันก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับ ยังไงวิธีการทำทำยังไงเชิญ ติดตามกันได้เลยครับ เราก็มาเริ่มลงมือกันเลยนะครับนะครับ ส่วน ปลั๊กผมก็เลือกแบบวงกลมนะครับ นี่นะฮะ เป็นกลมๆตาม ที่การไฟฟ้าเขาใช้กันตอนนี้นะครับ แล้วก็ สายไฟผมก็เอาขนาดสองคูณ สองจุดห้า นะครับ ซึ่งเมตรหนึ่งก็ หลายตังค์อยู่นะฮะ ก็ จะพูดยังไงดีอะขึ้นอยู่กับ ท่านละกันนะครับ ว่าท่านจะเลือกไหน แต่พอดีงานที่ผมเอาไปใช้เนี่ยมันเป็นงานลุยหน่อยก็เลยเลือกสายที่มันดีๆนิดนึงนะครับ ใครจะใช้สายอ่อนแบบธรรมดาก็ได้นะฮะ ถ้า ถ้าไม่ใช่งานลุยนะฮะ แต่พอดีผม มันลุยนิดนึงครับ มันเลยต้องใช้สายดีๆนิดนึง ก็ ตัดเลยครับ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะฮะ ทำลายก่อนครับ รื้อถุงออกมาก่อนครับ นี่นะฮะ ตัวแบกเอ่อเบรกเกอร์เขาอยู่ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ เห็นนะฮะ ยี่สิบ แอมป์ ซึ่ง ยี่สิบ แอมป์เนี่ยก็ถือว่า สูงพอสมควรนะครับ ก็เบรกเกอร์ถ้าเกิดปลั๊กในบ้านถ้าทั่วไปก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ แอมป์เหมือนกันนะฮะ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับความไวของ ตัวนี้หรือว่าตัวในบ้านนะฮะ อันไหนมันจะไวกว่ากัน แต่ถ้าเกิดเราไปต่อแคมปิ้งหรือต่อพ่วงจากที่อื่นมานะฮะ ถ้าไม่มีตัวนี้ ป้องกันเลยเนี่ย บางครั้งมันอาจจะช็อตย้อนกลับไปที่ต้นทางได้ หรือ ช็อตที่ตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรสายไฟที่เรา ทำการอาร์คหรือว่าอะไรสักอย่างนะฮะ ทำแบบถ้าเกิดมีตัวนี้ช่วยเนี่ย มันก็ดีเยี่ยมเลยครับ มันก็จะตัดแปะที่ตัวนี้ มันก็จะทำ ไม่ให้อ่าไปทางที่เราไปต่อพ่วงมาเนี่ย ของเขาไม่ได้โดนตัดไปนะครับ ใครที่เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วก็ พอจะเข้าใจนะครับ แต่ใครที่ยังไม่เป็นก็ อันนี้นะฮะ ก็คือถือว่า ปลอดภัยแล้วครับ แล้วเดี๋ยวนี้มันมีขายแบบสำเร็จรูปโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อ อุปกรณ์แยกเลยนะฮะ ง่ายดีครับ อย่างเงี้ยผมก็เห็นมาปุ๊บผมก็เลย จัดมาครับ แล้วต่อไปเราก็จะถอดน็อตนะฮะ ก็มีให้ต่อสายกาวด้วยนะครับ นี่นะฮะ สัญลักษณ์ แต่เราคงไม่ได้ต่อนะครับ เพราะว่าเราใช้ไฟสองสายเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ไฟสามเส้นนะครับ ถ้าไฟสามเส้นเราก็สามารถ จัมกาวผ่านเบรกเกอร์มาได้เลยนะฮะ โดยที่ไม่ต้องเข้าใน เบรกเกอร์นะครับ แต่ครั้งนี้เราไม่มีนะฮะ เราก็จะไม่ได้ต่อตรงนั้นนะครับ เราก็มาทำการปอกสายไฟก่อนนะครับ สายไฟหลักๆที่เราซื้อมานะฮะ ตัดมามันก็จะเป็นด้วนๆแบบนี้นะครับ เราก็ใช้ กรรไกรตัด นะครับ กรรไกรตัวนี้ก็ซื้อจากร้าน ยี่สิบ บาทนะครับ ลองท่านลองไปดูนะฮะ นี่ฮะ ปาดด้านอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ไม่ไปโดนสายไฟ ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะฮะ อันนี้ผมปาดให้ท่านดูก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเอาเข้าไปในนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเวลาเราปาดแล้วเนี่ย เดี๋ยวมัน จะเข้าลำบากนะครับ มันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ ไม่หน่อยนะฮะ เยอะพอสมควรครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ไปหาวัสลีนนะครับ มาทาตัวสายไฟนิดนึงนะฮะ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ ทาแค่ มันพอให้มันลื่นหน่อยนะฮะ มันจะได้เข้าง่ายขึ้นนะครับ เห็นไหมฮะ มันเข้าได้แล้วเราก็โอ เคนะครับ เมื่อมันเข้าได้แล้วนะครับ เราก็ นำผ้านะครับ มาเช็ด วัสลีนหรือจาระบีที่ท่านนำมาทานะฮะ ออกไปก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้มันลื่นอีกนะฮะ แล้วเราก็มาปอกสายมันอย่างเดิมเหมือนตอนแรกที่ผมทำให้ดูนะครับ ความยาวพอสมควรนะครับ ถามว่าเพื่อ อะไรก็เพื่อเราจะต่อเข้าเบรกเกอร์นะครับ แล้ววิธีการปอกนะฮะเราก็ ปอกแค่ นี้นะฮะ กลัดเข้าไปเบาๆนะครับแล้วก็หมุนๆนะฮะ หมุนๆนะครับให้มันได้รอบๆนะครับ ไม่ต้องกดไม่ต้องตัดแรงนะฮะเดี๋ยวเราก็ดันฮะใช้นิ้วโป้งดัน เห็นไหมฮะมันก็จะหลุดแล้วแต่ถ้าเกิดใครตัดแล้ว มันมีทองแดง ขาดไปด้วยเนี่ยก็แปลว่ามือท่านหนักนะครับ ก็เบาๆนิดนึงนะฮะหัดปอกก่อน ก็ได้นะครับเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเบาๆนะฮะ หมุนรอบๆครับ ถ้าเกิดเป็นสายแข็งเนี่ยคุณตัดเข้าไปปุ๊บเนี่ยท่านจะรู้สึก ว่ามันมีอะไรติดๆแต่อันนี้มันเป็นสายอ่อนนะฮะ มันก็จะไม่มีความรู้สึกตรงนั้นเดี๋ยวตัดแรงปุ๊บสายไฟก็จะขาดนะครับ เพราะฉะนั้นลองเบาๆแล้วก็เราก็ม้วนครับ ม้วน ม้วนเสร็จก็จะได้อย่างนี้นะฮะแต่ครั้งนี้ทั้งนั้น มันยังไม่เสร็จนะครับผมจะบักกี ไลท์ที่หัว เนี่ยนะฮะมันด้วยนะครับเพื่อ เราจะให้หน้าคอนแทคเขาเนี่ย ผิดจุด หน้าเขาเนี่ยหน้าบริเวณทองแดงเนี่ยนะฮะให้มันเป็น ตะกั่วให้หมดเลยเพื่อ มันจะได้มีหน้าสัมผัสที่จับไอ้พวกนี้นะฮะได้ดีขึ้น อันนี้เราจะทำตัว ปลั๊กนี่ก่อนนะฮะ ตัวเขาเรียกว่าอะไร ตัวเต้ารับ ตัวนี้นะฮะให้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 จบก่อน แล้วค่อยไปต่อปลั๊กตัวนี้ที่จะไปเสียบต่อ ปลั๊กแยกอีกทีนึงนะครับ ส่วนวิธีการเชื่อมตะกั่วผมก็จะละลายน้ำตะกั่วก่อนนะครับแล้วก็เอาทองแดงนะฮะจิ้มลงไป แล้วก็จิ้มลงไปนะครับ แล้วก็ไปเอาตะกั่วนะฮะ มาตั้งไว้ครับ หาที่ตั้งตรงไหนก็ได้นะฮะตามที่ท่านถนัดเลยนะครับ เพราะว่าเราจะเอาตะกั่วเนี่ย เชื่อมกับตัวนี้ไปเลยนะฮะ หวังว่าท่านคงจะเห็นนะครับ แค่นี้นะฮะ เห็นไหมครับ ก็จะติดอยู่ที่ ตัวทองแดงหมดแล้วนะครับ ทั้ง ด้าน ทั้งด้านนอกด้านในนะครับ ติดหมดแล้วนะครับ เราก็ นำเบรกเกอร์เนี่ยนะฮะ มาปลด ขายออกหมุนไปทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ หมุนไปทางด้านซ้ายเห็นไหมฮะ นี่นะครับ ด้านซ้าย อันนี้ เราไม่จำเป็นนะฮะว่าจะต้องต่อสายไหนเป็นสายไหนทิ่มไปเลยครับ เพราะว่า มันเป็นไฟ ดี ซี เราไปต่อจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้วัดอยู่แล้วนะครับ ต่อเข้าแค่นี้เองนะฮะ นี่นะครับ เราไม่ต้องกำหนดว่านี่ L นี่ N นะฮะ เพราะว่าเราไปต่อใช้งานจริงเราก็กำหนดไม่ได้หรอกนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา มีเช็คแรมหรือว่าอะไรเราจะต่อให้มันถูกต้องก็ เราจะกำหนดฝั่งซ้าย L ฝั่งขวาเนี่ยนะครับ เป็น N ก็ได้นะครับ แล้วแต่ท่านเลยนะฮะ เราเสียบเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ไขให้พอตึงมือนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะทำให้มันแน่นหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะฮะ เพราะว่า ผมเพิ่งมาทดลองแล้วก็ลองต่อให้ท่านดูเลย ตอนนี้เราก็พยายามดึงกลับนะครับ การดึงกลับที่กินนี้ที่เราเช็ดไอ้นั่นไปแล้วนะฮะคราบ วาสลีนหรือจระบีไปแล้วนะฮะ ดึงกลับมันก็จะดึงยากพอสมควรนะครับ ถามว่าดึงยากแบบนี้มีข้อดีไหมฮะ มีครับ เพราะเวลาเรา ไปใช้งานจริงนะฮะ มีคนเดินเตะสายเราเนี่ย เราก็ จะได้ไม่ต้องห่วงว่าสายข้างในมันจะหลุดนะครับ ตอนนี้เราก็พยายามจัดให้มันลงล็อกนะฮะ นี่นะครับเขาจะลงล็อกเขาแบบนี้เลยนะฮะ ดูความเรียบร้อยอีกทีนะครับ นี่นะครับเขาจะลงล็อกของเขาแบบนี้นะฮะ ดูนะครับ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ก็ง่ายๆ แล้วก็ตัวนี้นะเพจของเขาเนี่ยเราก็มา วางไว้แค่นี้เอง ซึ่งมันก็จบแล้วนะฮะ เราจะต่อเอ่อเราใส่ผิดด้านยังไงมันก็ไม่ลงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ ผิดด้านยังไงมันก็ไม่ลง มันจะลงพอดีเลยครับ เราก็จัดความเรียบร้อยนิดนึง กดของเขาลงไปนะฮะ ปุ๊บ มันก็จะถึงรูน็อต พอดีเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แต่เราก็ทำการใส่น็อตครับ แต่ถ้าเกิดเรายังไม่แน่ใจว่า มันจะหลุดไหมหรือว่าอะไร เดี๋ยวเรารอก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครที่ไม่แน่ใจนะครับว่าเฮ้ยเราต่อเนี่ยมันจะ มีการผิดพลาดไหมแต่ ทีนี้ถ้าทำตามที่ผม ไอ้นี้เลยมันก็จะไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะ เรากดปุ๊บลงรูปั๊บเราก็ล็อกน็อตเลยฮะ จุดกระจายนะฮะ ส่วนตัวนี้มันจะมีเขียนอยู่ที่ L ตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ มี L มี N อยู่นะครับ ถ้าเกิดท่านจะแบบ จะให้ถูกเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะครับ ก็เวลาท่านไปเสียบตามที่อื่นไปท่านก็เอาเช็คแรมนะฮะ ไขควงวัดไฟเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ ลองจิ้มดูว่า เราไปต่อมาเนี่ยถูกไหมนะฮะ ก็เอาไฟอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นดินไปนะฮะ ไอเป็นเอ็นไปนะครับ อันนี้เราผมก็จะมาต่อ ตัวปลั๊กที่เราจะไปเสียบ จุดที่เราแหล่งจ่ายไฟนะครับ พยายามจับตอนจับตะกั่วนี่จับห่างๆหน่อยนะครับ บางท่าน ดูในวิดีโอคิดว่ามันไม่ร้อนร้อนนะครับ แต่พอดีผม ชินกับมันแล้วนะฮะ กดลงไปฮะ อันนี้ลองประกอบอันนี้ก่อนฮะ ว่าตัวสายไฟเนี่ยเขาล็อกได้พอดีไหม ถ้าเราไม่ต้องปอกต่อนะครับ ในกรณีที่ว่าเดี๋ยวเผื่อ สายไฟเขาหนาเกินนะฮะ ล็อก ไอ้ตัวนี้ไม่ได้อ่าปรากฏว่า ได้นะครับ อ่าได้นะฮะ อย่างนี้ถือว่าได้นะครับ ถ้าได้อย่างนี้เราก็ สบายใจหน่อยครับ ไปอีกนิดนึงนะครับ อย่างนี้ไม่ได้ฮะ เราจะต้องปอกสายไฟสีดำ ออกไปอีกนิดนึงครับ เราก็จะเอาตัวนี้ล็อกสายไฟ เส้นในอย่างเดียวนะฮะ เราล็อกคร่อมตัวสายไฟสีดำนี้เลยไม่ได้ เราก็จะทำการปอกไปอีกนิดนึงครับ การปอก ระวังนะ ตอนที่เราตัดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปตัดโดนสายไฟเส้นในนะครับ เพราะฉะนั้น ต้อง พยายามตัดแบบ เฉียงๆนะครับ อย่างนี้นะฮะ เพราะถ้าเกิดตัดโดนสายไฟ เส้นในนี่งานเข้านะครับ เห็นไหมฮะ พยายามอย่าให้โดนไฟสายไฟสองเส้นนี้นะครับ ถ้าโดนนี่งานงอกเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการ ประกอบร่างอีกทีหนึ่งครับ อ่า อย่างนี้น่าจะได้แล้ว และสายไฟสีดำก็จะอยู่ในกรอบนี้ด้วยนะฮะ มันก็จะดูสวยงามนะครับ ง่ายไหมฮะ เราก็สามารถมีปลั๊กพ่วง ไปลุยงานแคมปิ้งหรือ ทำงาน DIY นอกบ้านหรือบริเวณ บ้านได้แล้วนะครับ สายไฟที่ผมเลือกมาก็ประมาณ สิบ เมตรนะฮะ มาตรฐานแบบ สบายๆงานนอกนะครับ สิบ เมตร ใครจะเอา สิบ เมตร ยี่สิบ เมตร สิบห้า เมตรแล้วแต่นะฮะ ผม ดูแล้วว่าพอดี ปลั๊กที่ผมต้องการนำไปใช้งานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรนะครับ อันนี้เราก็จะมาทำการเทสดูนะฮะ เราก็คือ เสียบปลั๊ก ไปเลยนะครับ อันนี้เบรกเกอร์เราปิดอยู่นะฮะ ไฟจะต้องไม่มีนะฮะ อ่า ถูกต้องนะครับ นี่นะฮะ ดูนะฮะ ไฟไม่มีไฟมานะครับ เพราะว่าเราต่อสองเส้นนะครับ เข้าตัว เบรกเกอร์เลยครับ เราทำการเปิดเส้นหนึ่งจะมีไฟ อีกเส้นหนึ่งจะไม่มีนะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ เส้นหนึ่งมีไฟ เส้นหนึ่งไม่มีนะครับ อ่า อย่างนี้ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เบรกเกอร์ อ่า ปลั๊กไฟที่มีเบรกเกอร์พ่วง วิธีการต่อต่อง่ายๆแบบนี้นะครับ ส่วนใครจะไร้ตะกั่วหรือไม่ไร้ตะกั่ว อันนั้นขึ้นอยู่กับท่านนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไร้ตะกั่วแล้วเนี่ย เวลาเราขันน็อตหรือว่าอะไรเข้าไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้อุปกรณ์ อ่า เขาเรียกว่าอะไร สายไฟอ่ะหลุดยากขึ้นนะครับ เพราะว่าปลั๊กที่เราไปใช้งานเนี่ย ที่ผมนำไปใช้งานเนี่ย มันไปต่อกับไอ้พวกตู้เชื่อม แล้วก็ พวก อ่า เขาเรียกว่าอะไร ตัวใบ ตัดเหล็กอะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งที่นำไปใช้เนี่ยมันก็ หนักพอสมควรนะครับ ก็เลย ใช้แบบนี้นะฮะ แล้วก็เชื่อมตะกั่วเพื่อความ ชัวร์นะครับ การใช้งานมันจะได้แบบ perfect และดีด้วยนะฮะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็กรุณาช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ